อีเวียงได้บอกน้องให้หน่อยได้มา
อ๋อพี่ต้องขึ้นไปเรียนต่อที่กรุงเทพน้องอยู่ทางนี้พี่ฝากดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะ
ขึ้นไปอยู่กี่ปีอะ
ประมาณสัก3-4 ปีได้มั้ง
อืม
น้องอยู่ทางนี้ดูแลตัวเองดีๆนะ
4 ปีนะนอ ขอให้ทองคำว่ารอ พี่ลาเข้ากทม ไปเรียนต่อที่รามคำแหง เพื่ออนาคต เป็นโจทย์ให้ต้องเข้มแข็ง ก็เพราะรักจริงหวังแต่ง ยอมลงแรงสร้างทางรัก เรา
ปั่นปลื้นหนังหน้าเศร้า
บ้าไม่ติดต่อเรามาปีหนึ่งแล้วไม่รู้จะทำตัวดีนี่
ๆไปกรุงเทพไหม
เราไม่มีเพื่อนไปแล้วเลย
ไปกับเรา
จริงเหรอ
ไปต่อเช้าไปเลยไหม
ก็ได้ขนาด
ได้ได้
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบางนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ป้าอ่อนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง อย่าอ่างกะปิเดี๋ยวคนบางกอกก็จะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นา โอ้ยป้าอ่อนโกหก ฉันเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเพราะฉันไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า
เออโตโตโต
ออกกันมาอยู่นี่
นี่เราอยู่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์แล้วนี่ ออกมาตีเราเลย เอามาแล้วแล้วก่อนก่อนนี่มาเร็วจ่ายตังค์เลยตังค์ตังค์ตังค์
เร็ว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 ว่างานเขากันที่มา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 
นั่งด้วย
เอาเพลงอะไรนี้
มาอยู่เทพกันไปไม่เคยได้
เอาไปได้ยังไปได้ดิ
นี่โอ้โหบางกอก
แล้วเรา เขาต่ำเพื่อเราต่ำไม่ใหญ่เป็นนี่
อ๋อเอาพิมพ์ได้เลยหย่อนอย่างแล้วก็พิมพ์ได้เลย เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป้ามีพ่อของพี่ คนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม
โง่พี่เบา
ไหนอ่ะ
พี่เบาพี่เบามากับใครเนาะผู้หญิง
เฮ้ยไปดูเร็วไปดูไปดูไปดู
ไปเล่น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 ไปเลยพี่เบา ไปไปไป
เป็นว่า
พี่บ่าวมากับใคร
เขามากับแฟนเขาสิ
นี่ก็แฟนพี่บ่าวค่ะมาพี่บ่าว
แค่นี้ก็แฟนพี่บ่าวเหมือนกัน
แต่บ้าตามแบบนี้อ่ะเราไปนี่ตรงไหน
น้องปีมีคนไม่แล้วพี่ก็โทษนะน้องกลับไปละ
ไปลกปาน
เป็นไงบ้าง
ไงบ้างล่ะ น้องนิดไงบ้างล่ะพี่ พี่บ่าวเลยมีแฟนไม่เร็ว
ไม่ต้องร้องนะ
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี แค่
แอนทำไมช่วงนี้ทำตัวห่างจากเราจัง
เรามีคนใหม่แล้วเราเลิกกันเถอะ
คบกันมานานหลายปีแต่เธอนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนชีวิตก็เหมือนละครคล้ายกับตอนปลายเอกอกหัก พูดในเรื่องความรักยิ่งช้ำนักเมื่อเธอแลงมา ตัวฉันนี่เหมือนยีบาเมื่อรู้ว่าเธอมีคนใหม่ หัวใจมันแทบสลายกินไม่ได้นอนกาไม่หลับ สมองของฉันมันกลับ แถมหัวใจยับเยิน เธอมันเดินห่างฉันมันเดินดินความเคยชินมันไม่เหมือนกันเธอมันอยู่สูงฉันมันอยู่ต่ำไอเรามันดำส่วนเธอนั้นขาวเธอนั้นกินข้าวฉันมันกินยารู้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหน เธอในหัวใจ ของคนที่มันรักเธอ
อยู่กับความเหงาข้างกายมีเพียงผ้าห่ม ยามลมหนาวสูงกาย ใจก็ยังคิดถึงคนไกลบ่ว่างวายสิเป็นจังใดน้อบ้านเฮา โดดเดี่ยวและอ้างว้างคายแรงไกลถิ่น หูได้ยินแต่เสียงนาย แต่ยังคงเข้มแข็งเรื่อยไปบนแนงนาย จะหนังแค่ไหนก็ทนเอา คิดฮอดเด้ คิดฮอดถิ่น คิดฮอดแนวกินคิดฮอดคนอยู่ทางหลัง คิดฮอดกองไฟ ที่พ่ออีแม่ดัง
น้องพี่กลับมาแล้ว
คิดฮอดความหลัง
เอาพี่บ่าวมาแล้ว
บุญบ้านเฮาไหลเรือไฟ
เดี๋ยวเอาควายไปกินหญ้าก่อนนะสองโอนะ
น้อง ที่ผ่านมาพี่ก็โทษนะ พี่เข้าใจแล้วว่าการใช้ชีวิตในสังคมเมืองกับสังคมชนบทมันแตกต่างกัน
แล้วพี่มาบอกน้องไปอะ
ก็พี่รู้แล้วว่าพี่ไม่เหมาะที่จะใช้ชีวิตใน เมืองพี่อยากกลับมาใช้ชีวิตใน แบบชนบทกับน้องมากกว่า กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันนะ
ก็ได้
ขอบใจนะ
ความแตกต่างของชุมชนเมืองและชุมชนชนบทข้อแรกที่สามารถเห็นได้ชัด ก็คือ ในชุมชนเมืองนั้น ประชากรจะอาศัยกระจุกรวมตัวกันอย่างหนาแน่นค่ะ แต่ชุมชนชนบทนั้น ประชากรจะตั้งบ้านเรือนอยู่ห่างกันและไม่หนาแน่นค่ะ
ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งของเมืองและชนบทก็คือการประกอบอาชีพค่ะ ในชุมชนเมืองนั้นประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพธุรกิจ ค้าขายและบริการ แต่ในชนบทผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนระหว่างชุมชนเมืองและชนบท ก็คือในชุมชนเมืองเป็นศูนย์กลางความเจริญด้านต่างๆ และการคมนาคมขนส่งที่สะดวกรวดเร็ว ซึ่งจะต่างกับชนบทที่ยังเน้นวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และไม่รีบเร่งมากนักค่ะ
ในความสัมพันธ์กับครอบครัวและบุคคลรอบข้างนั้น ในชุมชนเมืองจะมีน้อย และมีลักษณะต่างคนต่างอยู่ ซึ่งในชุมชนชนบทนั้นความสัมพันธ์กับครอบครัว ญาติมิตรและคนรอบข้างจะผูกพันแน่นแฟ้นค่ะ
เอ้าพี่บ่าวมาแล้วเดี๋ยวไปกินเจ้า
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน